วิถีบ้านนาในน้ำมีปลาในนามีข้าว สุขในหัวใจทุกคราวเมื่อได้หอมกลิ่นแผ่นดินอีสาน
ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ผมทัดพระสมุทรครับกับข่าวบันเทิงเรื่องใจทาง AEC ที วี Channel นะครับ วันนี้ผมมา อยู่นะครับและติดตามกองภาพยนตร์เรื่องมนต์รักบ้านนา มีดารานักแสดงมากมาย มีสีสันและมีความบันเทิง มีคนดังมากมายครับ เดี๋ยวผมจะพาไปรู้จักและพาไปดูว่าเขา มนต์รักบ้านนามันคืออะไรทำไมต้องไปรักกันที่บ้านนา แล้วมันจะตกคลองนาไหม หรืออะไรไหมเดี๋ยวติดตามครับ
วิถีบ้าน
สวัสดีครับ วันนี้โอ้ผมข่าวบันเทิงเริงใจมาเจอหนุ่มรูปหล่อ
สวัสดีครับ
มี
นามว่าปูปรีชาในอดีตนะครับที่รู้จักกันมานาน
ครับผม
วันนี้โอ้โหทั้งหล่อทั้งเข้มทั้งแหมฮัลโหลฮัลลาเอ้า
นานเนาะไม่ได้เจอกัน
โอ้ไม่ได้เจอกันเลยวันนี้
ครับ
อยากให้พี่ปูพูดคุยกันหน่อยครับ ตอนนี้มีอะไรบ้างผลงานอะไรต่างๆฝาก
ครับ
แฟนเพลงหน่อยครับ
ผลงานตอนนี้ก็ที่กำลังเล่นอยู่ก็มนต์รักบ้านนา
ครับ
นะครับ เป็นเพื่อนกับพระเอก
ครับ
ที่กำลังถ่ายทำแล้วก็น่าจะเสร็จวันนี้แหละกลองนะครับ
ครับ
แล้วก็อัลบั้มงานล่าสุดที่ผ่านมาก็เป็นเสน่หาการะเวก
ครับ
เป็นเพลงของพระอาจารย์ออสวัดสายไหม
อ๋อ
นะครับ
มันเป็นแนวไหนครับพี่ปูแล้ว
เป็นแนวลูกทุ่งกลางๆครับ
พอพอจะเกริ่นนำให้ฟังฟังหน่อยแน่
โอมสิทธิเท้าออกคนละเพลง
เออไม่ใช่ <laughs> โอ้นี่เป็นคาถามาเลย
เสน่ห์เมตตาที่คนว่าดีโบราณว่ามีอีกหนึ่งวิธีชนะใจนะ
โอ้โห
ประมาณนี้ครับผม
สุดยอดมากเลยพี่ปู
เป็นงานเพลงลูกทุ่งกลางๆ
แล้วแล้วยังมีซิงเกิลอื่นอีกไหมครับ
ตอนนี้ก็เป็นดาว TikTok ครับ
ครับ
คู่กับลูกชายพ่อลูกสายฮานะครับก็เป็นทำสกู๊ปทำคลิปเล็กๆน้อยๆสั้นๆ
ครับ ครับ
นะครับ ใน TikTok เข้าไปติดตามได้นะครับพิมพ์ว่าปูปรีชาขึ้นเลยครับผม
ครับ โอ้เดี๋ยวนี้ <laughs> ก็ไปกับลูกเลยทำงานกันเป็นทีมเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับแล้วตอนนี้มาพักพิงอยู่ไหนมาทำธุรกิจอะไรบ้างอยู่นครนายก
ก็ เสียหลักครับ ก็เลยผันตัวเองมาอยู่กับธรรมชาติ
ครับ ครับ ครับ
มาอยู่ที่นครนายกครับผม
ครับ
เป็น สวนเล็กๆทำไว้ต้อนรับเพื่อนๆสมาชิก
อ๋อเป็นโฮมสเตย์ชื่ออะไรครับ
เอ่อปื้มฟาร์มเต่าแอสโฮมสเตย์
มาเที่ยวได้มาพักผ่อนได้
ได้เลยครับผมใช่ครับ
โอ้ช่วยช่วยแชร์ location หน่อยครับอยู่ตรงไหน
ก็ปักหมุดเข้าไปหรือว่าพิมพ์เข้าไปใน
ครับ
Google Map นะครับข้างล่างนี้นะครับไปใส่เองนะ
ครับ
<laughs> ข้างล่างนี้นะ
<laughs> ครับผม
ก็พิมพ์ว่าปื้มฟาร์มเต่าแก่งคอ้ยแค่นั้นเดี๋ยวขึ้นเลยครับ
โอ ครับผม
มาตามที่อยู่ได้เลย
อ่าสุดท้ายฝากถึงคุณผู้ชมคุณผู้ฟังหน่อยครับว่า
ครับ ครับ
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างให้กำลังใจหน่อยสิครับ
ก็ฝากให้กำลังใจสำหรับทุกท่านนะครับกว่าจะผ่านพ้นมาได้ในแต่ละช่วงของชีวิตเนาะ
ครับ ครับ
ในช่วงของโควิดก็ สองสามปีนี่ก็มาช่วงของพายุ
ครับ ใช่ ใช่ครับ
นะครับก็เป็นกำลังใจให้สำหรับท่านที่ประสบภัยน้ำท่วมอยู่ตอนนี้ทุกจังหวัดเลยนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับขอให้อยู่รอดปลอดภัยแล้วก็ดำเนินชีวิตกันไปแบบธรรมชาติแบบนี้แหละอยู่แบบสบายๆนะครับไม่ซีเรียส
ครับ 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 ครับผม เนาะสู้กันต่อไป
ใช่ครับผม
ครับสุดท้ายนี้พิทักษ์พระสมุทรครับข่าวบันเทิงเริงใจก็ขอขอบคุณน้องปูกาละเวกหรือปูปรีชานะครับจะเป็นน้องที่น่ารักตัวเดียวกันนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้วยตัวจริงหรือเปล่าเทียบกันสิเทียบกันสิโอ้
ครับ ครับ ตัวเดียวกันครับ ว่าผมอยากอายเนี่ย
เอออยากอายโอ้ยังโอเคขอบคุณครับพี่ปูครับสวัสดีครับ
คนเดียวกันครับผม ครับผมสวัสดีครับ
านเนา รักษาไว้ต่อไปเด้อเจ้า อีสานบ้านเฮาบ่เคยสิ้น มนต์